สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ ไม่ใช่ตำนานครับ ไม่ใช่นิทาน และก็ไม่ใช่เรื่องแต่งด้วย แต่มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสังคมปัจจุบันครับ กลุ่มคนที่ไม่กลัวผี พวกเขาต้องใช้ผีในการหาเงิน มันคืออาชีพยูทูบเบอร์ครับ ไม่มีชื่อในทะเบียนอาชีพนะครับ แล้วก็ไม่เคยพูดถึงในที่สว่างมากนัก อาชีพนี้ต้องเข้าไปยุ่งกับสถานที่คนตาย บ้านที่มีของ มีศพ หรือวิญญาณที่ยังติดค้างทำนองนี้ พวกเขาเหล่ายูทูบเบอร์เรียกมันว่างาน แต่คนทั่วไปเรียกสิ่งที่พวกเขาทำว่าหากินกับผี บางคนรับพาเจ้าที่ออกจากบ้านก่อนจะขาย บางคนจัดฉากโกสทัวร์เพื่อเรียกคน บางคนทำคลิปไลฟ์สดล่อคนดูด้วยคำว่ามีของจริง และบางคนไปไกลกว่านั้นครับ คือสร้างเรื่องผีขึ้นมา แล้วปล่อยให้ของจริงมาทำให้มันสมบูรณ์ เรื่องนี้เริ่มจากกลุ่มคนธรรมดาเนี่ยแหละครับ ที่คิดว่าผีเป็นแค่เครื่องมือ เป็นคอนเทนต์ เป็นทางลัดในการหาเงิน จนกระทั่งคืนหนึ่งครับ มีบางอย่างปรากฏขึ้นโดยที่ไม่ได้อยู่ในแผน ไม่ได้อยู่ในสคริปต์ เพราะผีบางตน เขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าไม่ชอบที่เอาเขาไปหากิน และนี่คือเรื่องราวของคนที่คิดว่าตัวเองฉลาดกว่าผี แต่ลืมไปเลยว่าผีไม่เคยเจรจาเรื่องผลประโยชน์กับคนเป็น พวกเขาเรียกตัวเองว่าทีมครีเอเตอร์สายหลอนครับ แต่ในไฟล์เอกสารที่ใช้คุยกับสปอนเซอร์ มันถูกระบุไว้แค่ว่าช่องคอนเทนต์แนวสยองขวัญ คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ เวลาประมาณสี่ทุ่ม รถกระบะสีดำคันหนึ่งจอดสนิทหน้าสถานที่ร้างแห่งหนึ่งครับ อดีตโรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์แถวชานเมืองที่ถูกทิ้งมานานเกือบยี่สิบปี ไม่มีป้าย ไม่มีรั้ว มีแค่กำแพงปูนแตกร้าวกับกลิ่นอับของสถานที่ที่ไม่เคยจางหายไป สถานที่นี้ไม่ได้ดังเพราะมีคนเห็นผี แต่มันดังเพราะมีคนเขาตายจริงๆ และไม่มีใครรู้ว่าศพหายไปไหน กล้องสามตัวถูกตั้งขึ้นครับ ไมค์ไร้สัญญาณเช็คสัญญาณ มือถือสองเครื่องเปิดไลฟ์พร้อมกัน ทั้ง Facebook TikTok ส่วน YouTube นั้นอัดยาวไว้ตัดต่อทีหลัง ทุกอย่างทำมาเพื่อแผนเดียว เพื่อสร้างการเข้าถึง หัวหน้ากลุ่มบอกเลยว่าคืนนี้เราจะท้าทายตรงจุดที่เขาคิดกันว่าหนักที่สุด เจ้าของช่องพูดใส่กล้องครับ น้ำเสียงเขาตื่นเต้นเกินกว่าความกลัว เหมือนคนรู้ดีว่าถ้าไม่แรงพอ คนดูจะเลื่อนผ่าน คอมเมนต์เริ่มไหลมาเป็นน้ำครับ เขายิ้มและอ่านมันออกเสียงทีละประโยค เหมือนเชื้อเพลิง ถ้ามีอะไรอยู่ที่นี่ออกมาหน่อยครับ วันนี้ผมมีโอกาสมาให้คุณแล้ว ประโยคท้าทายถูกพูดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะไม่ใช่เพราะอยากเห็นผีครับ แต่เพราะยอดคนดูกำลังพุ่งไม่หยุด ทีมงานอีกสองคนหัวเราะเบาๆครับ คนหนึ่งกระซิบว่า เดี๋ยวมีเสียงลม เสียงของตก คนดูก็เชื่อแล้วครับ ไฟฉายก็ส่องไปที่ห้องเชือดเก่า พื้นมีคราบสีดำที่ล้างไม่ออก เขายืนตรงกลางห้องครับ ยกมือขึ้นไหว้แบบล้อเลียน แล้วพูดประโยคที่กลายเป็นคลิปไวรัลในคืนเดียวก็คือ ถ้ามึงแน่จริง มึงออกมาให้เห็นต่อหน้าคนดูหน่อยสิ ทันทีที่ประโยคนั้นจบครับ ยอดคนดูพุ่งขึ้นเกือบสามเท่า หัวใจในจอเด้งรัวๆครับ ของขวัญจาก TikTok ถูกส่งเข้ามาอย่างไม่หยุด และไม่มีใครสังเกตว่าเสียงจิ้งหรีดรอบโรงงานมันเงียบลงพร้อมกันครับ ไม่มีใครสังเกตว่าไมค์ตัวหนึ่งเริ่มมีเสียงหายใจแทรก ทั้งที่ยังไม่มีใครเริ่มพูดครับ และไม่มีใครคิดเลยว่าคอนเทนต์คืนนี้กำลังถูกใครบางคนรับคำท้าอยู่แล้วของพิธีกร ยอดคนดูพุ่งขึ้นผิดปกติครับ จากหลักพันกลายเป็นหลักหมื่นไม่กี่นาที คอมเมนต์ที่ไหลอยู่ดีๆก็เริ่มเปลี่ยนทิศทางครับ จากคำท้าเป็นประโยคซ้ำๆกันอย่างน่าประหลาด ข้างหลัง เฮ้ยพิธีกร อย่าหันนะ มีคนยืนอยู่ พิธีกรก็ยังพูดต่อนะครับ ยังเล่นมุก ยังทำเสียงแข็งใส่กล้อง จนกระทั่งเขาเหลือบตาไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งครับ แล้วอีกสิบอีกหลายร้อยคอมเมนต์พูดเป็นลักษณะเดียวกัน พิธีกรพูดขึ้นว่า คนดูบอกว่าอะไรนะ เดี๋ยวก่อน เสียงเขาเริ่มแผ่วครับ มือที่ถือไมค์แน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว คอมเมนต์ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามีผีอยู่ข้างหลังคุณ ผีผู้หญิงยืนชิดมาก หันไปไม่ได้เดี๋ยวมันขยับ พิธีกรเขาเห็นคอมเมนต์ครับ หน้าเขาซีดลงทันทีอย่างเห็นได้ชัด สีหน้าที่เคยท้าทาย เปลี่ยนความสับสนและตามมาด้วยความกลัวที่พยายามกลบ พิธีกรบอกว่าอย่ามาอำกันนะครับ ทีมงานอย่าเล่นอะไรแบบนี้ เขาหันไปมองที่ทีมงานครับ แต่ทุกคนกำลังก้มหน้าก้มตาดูจอ ดูยอด และตัวเลขที่พุ่งไม่หยุด ไม่มีใครเงยหน้าขึ้นมาครับ พิธีกรก็เลยพูดต่อว่าคนดูผมยืนอยู่ข้างผีใช่ไหม เขาถามใส่กล้อง เหมือนถามเพื่อให้ตัวเองได้ยินคำตอบคอมเมนต์ก็กลับมาไหลพร้อมกันแทบไม่หยุด คนดูบอกว่าใช่ มันอยู่ติดไหล่ซ้ายเลย ผู้หญิงผมยาว ยืนใกล้มากๆ พิธีกรกลืนน้ำลายครับ ก็หายใจถี่ เหงื่อเริ่มซึมทั้งที่อากาศเย็น พิธีกรบอกว่าโอเคโอเค ถ้ามันอยู่ตรงนี้จริงนะ ปรากฏว่าเขายกมือขึ้นครับ แล้วต่อยอากาศตรงจุดที่คนดูบอกว่าหมัดแรกผ่านไปไม่มีอะไร ตรงจุดที่คนดูบอกว่ามีผีผู้หญิงยืนข้างเขา เขาทั้งต่อยทั้งเตะอากาศซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ แล้วก็พูดท้าทายอีกว่าเห็นไหมไม่มีอะไรเลย คอมเมนต์ระเบิดทันทีครับ ทุกคนต่างบอกว่ามือคุณโดนแล้ว มันไม่ขยับมันยืนอยู่เฉยๆ อย่าทำแบบนั้นนะ เตะมันอีก เตะมันอีก เสียงพิธีกรก็ดังจนไมค์รับได้ครับ เขามองมือตัวเองเหมือนเพิ่งรู้สึกว่ามันเย็นผิดปกติ เขาเริ่มพูดช้าลง น้ำเสียงสั่น ดวงตาเริ่มแดง แต่คนดูยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า มันหันหน้ามาหาคุณแล้วเหมือนมันไม่พอใจ ทีมงานยังไม่ค่อยเงยหน้าครับ ยังพูดกันเรื่องยอด เรื่องรายได้ เรื่องคลิปที่ต้องตัดลง ติ๊กต็อก ไม่มีใครสนใจว่าพิธีกรกำลังยืนอยู่กับอะไร ไม่มีใครรู้สิ่งที่คนดูเห็น เหมือนกับว่าผีผู้หญิงคนนั้น เริ่มไม่พอใจพิธีกรคนนี้แล้วครับ และในจังหวะนั้นเอง บรรยากาศในโรงงานร้างเปลี่ยนไปโดยไม่มีสัญญาณเตือนครับ อากาศที่นิ่งอยู่ก่อนหน้าก็เหมือนถูกกดทับให้หนักขึ้น แสงจากไฟฉายสั่นไหว ทั้งที่มือคนถือก็ยังนิ่ง เงาร่างผู้หญิงคนที่คนดูเห็นนะครับ ก็ยืนอยู่ด้านหลังพิธีกรในระยะประชิด เหมือนกับเงาซ้อนทับร่างของเขาแล้ว เรือนผมยาวสีดำปิดบังใบหน้ามาตลอด ไม่ไหวไม่ขยับ เหมือนเป็นภาพนิ่งที่ถูกแปะไว้กลางไลฟ์ ก่อนที่ผมเส้นหนึ่งจะค่อยๆแยกออกตามด้วยการเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนกับไม่ใช่การหันของมนุษย์ ลำคอของเธอบิดเข้าหากล้อง องศาที่ไม่ควรเป็นไปได้ เสียงกระดูกหักดัง แต่ความรู้สึกเหมือนมีอะไรฝืนไม่ให้กระดูกหัก ใบหน้าที่ปรากฏมันเป็นใบหน้าที่ซีดขาวเหมือนแสงไฟนีออนเก่า ผิวตึงเรียบ ดวงตาเปิดกว้างกว่ามนุษย์ ไม่มีแววสะท้อนของสิ่งมีชีวิต มีแต่ความนิ่งที่จงใจ สายตานั้นไม่ได้มองกล้อง ไม่ได้มองคนดูครับ แต่มองผ่านร่างพิธีกร เหมือนเขาเป็นเพียงสิ่งกีดขวาง ในจอไลฟ์ภาพยังคมชัด ไม่มีสัญญาณรบกวน ไม่มีเสียงแตก เหมือนระบบกำลังตั้งใจให้คนดูเห็นทุกอย่าง ในขณะที่หน้างานไม่มีใครรับรู้ครับ เธอขยับเข้าใกล้พิธีกรอีกนิด ระยะห่างหายไป ปรากฏว่าใบหน้าของเธอไปซ้อนทับกับศีรษะของพิธีกรเรียบร้อยแล้วอะครับ ริมฝีปากของเธอขยับเล็กน้อย ไม่ใช่เพื่อพูดนะครับ แต่เหมือนกำลังจดจำจังหวะหายใจ และวินาทีนั้นเอง เงาของเธอ ทับร่างของพิธีกรอย่างชัดเจน เงาของผู้หญิงคนนั้นไม่ยืนแยกจากร่างพิธีกรอีกแล้วครับ มันค่อยๆซ้อนทับแนบและกลืนเข้าไป เหมือนภาพสองภาพที่ถูกดึงให้ทับกันจนเหลือเพียงร่างเดียว ไหล่ของพิธีกรตกลงเล็กน้อย แนวกระดูกคอของเขาเอียงผิดองศา เขาเริ่มหายใจเปลี่ยนไปครับ เหมือนมีใครอีกคนกำลังลองใช้ปอดคู่นั้นหายใจแทนเขา ใบหน้าที่เคยซีดจากความกลัวกลับนิ่งไป ริมฝีปากเขาเริ่มขยับครับ เสียงที่ออกมาก็ยังใช้ปากเดียวกันกับพิธีกร แต่ไม่ใช่น้ำเสียงของพิธีกร มันต่ำแผ่ว แต่อัดแน่นไปด้วยความอัดอั้น มันเป็นโทนของผู้หญิงครับ แหบแห้ง เหมือนเสียงที่ไม่ได้ถูกใช้มานาน คำพูดที่หลุดออกมาไม่เหมือนการแสดงครับ ไม่เหมือนคอนเทนต์ มันเต็มไปด้วยความโกรธ และความรู้สึกถูกเหยียบย่ำ และความเจ็บที่สะสม แต่ร่างของพิธีกรยืนฟังนั้นออกจากตัวเอง เหมือนเขาไม่ได้เป็นคนพูดครับ ดวงตาเขาเบิกค้าง มือสั่น แต่ปากเขาก็ยังขยับครับ ทันทีที่ประโยคนั้นจบ เขาหันหน้าไปหาทีมงาน การเคลื่อนไหวแบบกระตุก เหมือนร่างกายถูกลากด้วยเชือกที่มองไม่เห็นครับ ก้าวแรกหนัก ก้าวที่สองแรงขึ้น รองเท้ากระทบพื้นปูนเสียงดังผิดปกติ ทีมงานเริ่มสังเกตเห็นความผิดแปลกนะครับ พวกเขาเห็นสีหน้าพิธีกรและทุกอย่างก็หยุดพร้อมกัน ความโมโหที่กำลังจะหลุด ถูกกลืนหายแทนที่ด้วยความตกใจแบบไม่ยั้ง ทีมงานถึงกับถอย บางคนสบถ บางคนกรี๊ดและพูดไม่ออกครับ ไม่กล้ามีใครเข้าใกล้พิธีกรอีก คำเดียวที่หลุดออกมาจากปากใครบางคนก็คือ พิธีกรโดนผีเข้า ร่างพิธีกรไม่หยุดอยู่แค่นั้นครับ เขาคว้าขาตั้งกล้องตัวแรกยกขึ้น แล้วฟาดลงกับพื้น กล้องอีกตัวเขาก็ไปผลักจนล้มและจอแตก แต่ไลฟ์สดยังดำเนินต่อครับ คนดูเห็นทุกอย่างและความโกลาหลที่เกิดขึ้น เหมือนกับว่าพิธีกรโดนผีเข้าสิงจริงๆครับ ก่อนที่ภาพจะกระตุกแรงเป็นครั้งสุดท้าย จนหน้าจอคอนเทนต์เป็นสีดำ ไลฟ์ถูกตัด คนดูก็ไม่มีใครแน่ใจเลยว่า อะไรเกิดขึ้นในสถานที่จริงนั้นกันแน่ และภาพที่คนดูเห็นเป็นครั้งสุดท้ายก็คือ มีพิธีกรโดนผีเข้าและกำลังพังกองถ่าย หลังจากไลฟ์ถูกตัดนะครับ คลิปช่วงสุดท้ายถูกตัดต่อ กระจายและถูกดูซ้ำๆ ภายในไม่กี่ชั่วโมงครับ มันกลายเป็นไวรัลในทุกแพลตฟอร์ม สำนักข่าวออนไลน์หยิบไปเล่น เพจสายลี้ลับก็เอาไปวิเคราะห์ คนดูก็แบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเป็นการจัดฉาก อีกฝั่งหนึ่งยืนยันว่าไม่มีใครแสดงได้แบบนั้น มันเหมือนผีมากเกินไป และโดยอย่างยิ่งเฉพาะคนที่อยู่ในการถ่ายทำวันนั้นนะครับ พวกเขาบอกตรงกันว่า อาการของพิธีกรในคลิป ไม่ใช่การแสดง ไม่ใช่การอินบท และไม่ใช่ปฏิกิริยาของคนตกใจธรรมดา หนึ่งในช่างกล้องของทีมงาน เขาออกมาให้สัมภาษณ์สั้นๆนะครับ เขายืนยันเพียงอย่างเดียวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นมันเป็นเรื่องจริง และมันไม่ได้อยู่ในการวางแผนทั้งสิ้น หลังจากวันนั้นครับ พิธีกรคนนั้นหายไป เขาปิดโทรศัพท์เงียบทั้งโซเชียลและเบอร์ติดต่อ ไม่มีใครติดต่อได้เลยแม้กระทั่งครอบครัว ทีมงานบางคนถึงขั้นลาออกจากรายการนี้ บางคนไม่กล้าทำคอนเทนต์แนวนี้อีก สถานที่ร้างแห่งนั้นก็ถูกปิดกั้น ไม่มีใครกล้าเข้าไปซ้ำ เวลาผ่านไปหลายเดือนครับ กระแสก็เริ่มซาลง เรื่องนี้ค่อยๆกลายเป็นตำนานอินเทอร์เน็ต ที่คนพูดถึงเป็นช่วงๆ จนกระทั่งมีคนหนึ่งครับ เขาบังเอิญเจอใครบางคนใต้สะพานในเมืองใหญ่ ชายคนนั้นผอมซูบผมยาวรกรุงรัง เสื้อผ้าสกปรก เขานั่งกอดเขาแล้วก็พูดพึมพำ พูดตัวคนเดียวตลอดเวลา ตอนแรกคนที่เข้าไปทักก็จำไม่ได้นะครับ จนในที่สุดเขาก็สังเกตเห็นแววตาคู่นั้นครับ และรอยแผลบางอย่างบนใบหน้า ปรากฏว่าคนคนนั้นคือพิธีกรในคลิปครับ เขาสะดุ้งเมื่อมีคนเข้าไปทัก เหมือนกับโดนไฟช็อตนะครับ เขาถอยหนีตัวสั่น มือเขาปัดอากาศรอบตัว เหมือนกำลังไล่อะไรที่มองไม่เห็น ปรากฏว่าเขาเป็นคนเสียสติไปแล้ว เขาพูดซ้ำๆ เหมือนคนที่จำได้ครับ เขาพูดประโยคเพียงแค่ว่าผมไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เล่นแล้ว ผมขอโทษ แววตาที่เคยมั่นใจเคยท้าทายไม่เหลืออะไรอยู่แล้วนะครับ มีแต่สายตาของคนบ้าคนหนึ่ง และหลังจากคลิปนั้นถูกถ่ายไว้ ชายคนนั้นก็หายไปอีกครั้งครับ และไม่มีใครกล้ายืนยันว่าสิ่งที่ออกจากไลฟ์ในคืนนั้น ออกไปหมดแล้วจริงๆ มันรุนแรงจนทำให้พิธีกรคนนั้นเสียสติ เรื่องนี้กลายเป็น Talk of the Town นะครับ บอกว่าอย่าหากินกับผีแบบนี้อีก เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เรื่องราวของยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับ ที่พยายามเข้าไปท้าทายในสถานที่ที่ไม่ใช่ของตนและไม่ควรลบหลู่อย่างยิ่งนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่านะครับที่ติดต่อกันมา เป็นยังไงกันครับท่านผู้ชม หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องคืนหลอน Podcast ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน และเช่นเคยเพื่อนๆที่มีเรื่องสยองขวัญ สามารถนำมาแบ่งปันใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ หากินกับผี